เหรียญบาทพยาครุฑมีพกติดตัวไว้ดีมากๆสวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับเข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับพกติดตัวไว้เป็นเมตตามหานิยมครุฑ เป็นตัวแทนแห่งความเจริญรุ่งเรือง มหาอำนาจพยาครุฑ เป็นเทพเจ้าท้องฟ้าผู้เปี่ยมด้วยฤทธานุภาพช่วยล้างอาถรรพ์จากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงพยาครุฑบนเหรียญมีลักษณะ เหยียดตรง ผอมโฉบเหยื่อเปี่ยมด้วยพลังและชีวิตชีวาเป็นตัวแทนของธาตุลมอยู่ในเหรียญกลมไม่มีหยักเหลี่ยม หรือลายเหลี่ยมจะช่วยส่งเสริมธาตุลมให้มีฤทธิ์ความเป็นโลหะจะมีความเป็นธาตุน้ำโลหะหลอมเหลวเลขปีที่สร้าง2 บวก 5เป็นเลขคู่ธาตุดิน ส่วนเลขท้าย1 บวก 7เป็นเลขธาตุคู่ธาตุไฟครบธาตุทั้ง4ทางด้านหน้าของเหรียญนั้น เป็นรูปพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9อ่านได้บริเวณของขอบเหรียญนั้นด้านฝั่งบนซ้ายมือมีพระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดช เส้นด้านขวานั้นมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9ทางด้านล่างของเหรียญ มีข้อความบ่งบอกถึงมูลค่าของเหรียญนั้นก็คือ1 บาททางด้านหลังเป็นตราพยาครุฑเหรียญรุ่นนี้ผลิตมากถึง 200,000 ล้านเหรียญปี 2517 เป็นปีที่ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่พระราหูนั่นก็คือแสงธรรมส่องสว่างในแดนมารสามารถสยบสิ่งอัปมงคลทั้งหลายได้ที่สำคัญที่สุดคืออีกด้านของเหรียญมีรูปรัชกาลที่ 9 พระมหาราชผู้ประดุจดัง พระโพธิสัตว์แห่งมหาชนชาวสยามประทับเป็นมงคลสูงสุดอีกด้วยจึงยิ่งช่วยส่งเสริมมงคลได้อย่างเพิ่มพูนโดยอาศัยรูปลักษณ์เลขศาสตร์จากดวงดาวและโหราศาสตร์ถูกต้องตามหลักการทุกประการ เป็นเหรียญที่มีความศักดิ์สิทธิ์แก้อาถรรพ์ขับไล่ภูตผีปีศาจ จึงนิยมพกติดตัวเป็นประจำ เหรียญ1 บาทตราพยาครุฑปี 2517 เรียกได้ว่าเป็นวัสดุเหรียญศักดิ์สิทธิ์ที่ประกอบไปด้วยทองแดง 75% นิกเกล อยู่ที่ 25% เหรียญมีน้ำหนักอยู่ที่ 7 กรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง 25 มิลลิเมตร อำนาจของพยาครุฑยังมีมากกว่านี้อีก แล้วแต่ท่านจะได้รู้จักใช้ในตำรา ทางไสยเวทพุทธาคม มีทั้งการใช้ยันครุฑให้ผลดีในทางด้านคงกระพันชาตรีมีณพยาครุฑใช้ลงตบเข้าหน้าผาก เป็นคงกระพันชาตรีกันเหนียวได้ ทั้งพยาครุฑนี้เมื่อประสิทธิ์ลงไปยังตัวผู้คนผู้ใดแล้วยังสามารถทรหดอดทนเดินไกลไม่เหนื่อยเป็นวิชาตัวเบาชั้นยอดเป็นเมตตามหานิยมชั้นสูงอีกด้วย ยังมีคาถาพยาครุฑซึ่งเมื่อกล่าวพระคาถานี้งูรวมไปถึงตะขาบแมงป่องและสัตว์ต่างๆทั้งหลายจะหลบหนีไปโดยสิ้นโดยพระคาถาพยาครุฑท่านว่าดังนี้คาถาบูชาพยาครุฑ ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดพระคาถาตามนี้นะครับคารุปิจะ กิติมันตังมะอาโอโอมพยาครุฑรุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณเมตตาณล้างอาถรรพ์ณเจริญณมั่นคง อธิฐามิตามความเชื่อพยาครุฑเป็นสัตว์กายสิทธิ์ไม่มีผู้ใดทำร้ายหรือฆ่าได้เสมือนเป็นอมตะจึงได้ถูกนำมาเป็นเครื่องรางมากมาย ซึ่งมีพลังอำนาจดังนี้ 1. เป็นมหาอำนาจหรือจะช่วยให้ผู้คน ครอบครองมีอำนาจ ออกคำสั่งได้ 2. เป็นเมตตามหานิยม 3. ร่มเย็นเป็นสุขนำความสุขมาให้ 4. ค้าขายดีมีโชคลาภ เป็นสิ่งนำความโชคดีมาให้ 5. ลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวง ป้องกันพูดผีปีศาจ 6. มีความเจริญรุ่งเรืองมียศถาบรรดาศักดิ์ในหน้าที่การงาน 7. ปกป้องคุ้มครองภัย 8. ป้องกันสัตว์ร้ายโดยเฉพาะงูเงี้ยวเขี้ยวขอ อสรพิษ องค์พญาครุฑเป็นที่สุดบารมีองค์พญาครุฑสู่ความเจริญรุ่งเรืองแห่งชีวิต ตำนานพญาครุฑในตำนานเมืองฟ้าป่าหิมพานต์นั้นมีเรื่องราวของสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์มากมายหลายชนิดเช่นราชสีห์อันมีลำตัวเป็นสิงห์แต่มีศีรษะเป็นช้างกินนารีกินนรและสัตว์แปลกๆอีกมากมายในบรรดาของสัตว์ทั้งหลายนั้น มีสองอย่างที่นับว่าเป็นเทพเดรัจฉานมีฤทธิ์มากคือ 1. พญานาคราช เจ้าแห่งบาดาลและอีกหนึ่งก็คือพญาครุฑเจ้าแห่งเวหาเหรียญพญาครุฑ เมื่อรัฐบาล ประกาศยกเลิกใช้ไปแล้วประชาชนส่วนใหญ่ใครมีเก็บสะสมไว้ ถือว่าเป็นบุคคลที่โชคดีพอเวลาล่วงเลยผ่านมาเป็นนับเวลา10 ปี หรือเป็นร้อยปี ธนาบัตรหรือเหรียญบางรุ่นชนิดที่หายากจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเหรียญ1 บาทพยาครุฑปี 2517 ด้วยความเชื่อของอำนาจและอิทธิฤทธิ์ของพยาครุฑมีความขลังแม้ว่าไม่ได้ผ่านการปลุกเสกแต่อย่างใด
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจ พระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ